ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ ภาพของสมเด็จฮุนเซน อาจจะดูเหมือนผู้มีอำนาจที่ไม่มีใครแตะต้องได้เลยใช่ไหมครับ แต่ใครจะไปคิดแหละครับว่า ยุคสมัยของเขาอาจจะต้องมาสิ้นลายลง เพราะอะไรน่ะแหละครับ เพราะคลิปวิดีโอในมือถือเครื่องเล็ก ๆ เครื่องหนึ่ง หลักฐานที่มันชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ที่กำลังจะลากไส้ทุกคำโกหก ออกมาแฉกลางเวทีโลก และเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงในฐานะอาชญากรสงคราม วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังกันครับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันเริ่มจากจุดที่เล็กมากๆเลยนะ คือโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดอะไรเลยนะครับ เป็นโทรศัพท์ที่ทหารกัมพูชาคนหนึ่งดันทำตกเอาไว้ในพื้นที่ชายแดนฝั่งไทยของเรานี่แหละครับ หลายคนอาจจะบอกว่านี่คือความบังเอิญ แต่สำหรับผมแล้ว <laughs> ผมมองว่านี่คือฟ้ามีตา ที่ทำให้ความจริงมันต้องปรากฏออกมานั่นเองครับ แล้วในโทรศัพท์เครื่องนั้นมันมีอะไรน่ะแหละครับ มันไม่ได้มีแค่รูปถ่ายเซลฟี่ หรือว่าข้อความคุยกับครอบครัวนะ แต่สิ่งที่อยู่ข้างในมันคือหลักฐานชิ้นเอกที่ดิ้นไม่หลุดเลยครับ มันคือคลิปวิดีโอที่ไม่ใช่คลิปทั่วไป แต่มันคือคลิปสาธิตการใช้งานทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ชนิด PMN-2 ซึ่งเป็นระเบิดที่ทั่วโลกเขารณรงค์ให้เลิกใช้กันไปแล้ว เพราะมันโหดร้ายแล้วก็ไร้มนุษยธรรมมากๆ ที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ ในคลิปนั้นไม่ได้มีแค่ภาพนะครับ แต่มันมีเสียงบรรยายเป็นภาษาเขมร แบบชัดถ้อยชัดคำ เหมือนกำลังสอนงานกันอยู่เลย ว่าจะวางยังไง จะใช้งานยังไงให้ได้ผลที่สุด พูดง่ายๆ ก็คือสอนวิธีฆ่าคนไทยนั่นแหละครับ ความเจ็บปวดมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะเมื่อทางการไทยของเราได้หลักฐานชิ้นนี้มาแล้วเนี่ย กองทัพบกของเราทำงานเร็วมากครับ ไม่นานก็สามารถระบุตัวตนของชายในคลิปได้ และชื่อที่เปิดเผยออกมานี่แหละครับ ที่ทำให้เรื่องนี้มันเจ็บปวดหัวใจคนไทยยิ่งกว่าเดิม ชายคนนั้นคือ ร้อยตรี อุ่มเส่งครับ คุณผู้ชมอาจจะถามว่าแล้วเขาเป็นใครสำคัญยังไง ร้อยตรีอุ่มเส่งคือนายทหารกัมพูชาที่เคยปฏิบัติหน้าที่ประสานงาน และลาดตระเวนร่วมกับทหารไทยของเรามาก่อน พูดแบบชาวบ้านก็คือเป็นคนที่เคยทำงานด้วยกัน เคยกินข้าวด้วยกัน เคยเดินตรวจพื้นที่ด้วยกันมาก่อนนั่นเอง โอ้ย นี่มันไม่ใช่แค่ศัตรูจากฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่มันคือการหักหลังกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ มันคือการที่คนที่เคยเชื่อใจ กลับแอบไปซ้อมแผนที่จะทำร้ายเราลับหลัง หลักฐานชิ้นนี้มันจึงไม่ใช่แค่คลิปวิดีโอธรรมดา แต่มันกลายเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า เหตุการณ์ความไม่สงบ หรือว่าการที่ทหารของเราต้องบาดเจ็บล้มตายตามชายแดนตลอดมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือการปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ แต่มันอาจจะเป็นความตั้งใจที่มีการวางแผนเตรียมการกันมาอย่างเป็นระบบเลยทีเดียว และเมื่อหลักฐานมันมัดตัวแน่นขนาดนี้ ประเทศไทยของเราก็ไม่จำเป็นต้องอดทนอีกต่อไปแล้วครับ แต่วิธีการตอบโต้ของเราในครั้งนี้มันน่าสนใจมากๆ เพราะเราไม่ได้ใช้กำลัง แต่เรากำลังจะใช้สติปัญญาและกฎหมาย ยกระดับเรื่องนี้ไปสู่เวทีโลกครับ เกมนี้มันกำลังจะเปลี่ยนจากสนามรบที่ชายแดนไปสู่สนามการต่อสู้ในศาลอาญาระหว่างประเทศครับ ขั้นแรกเลยที่รัฐบาลไทย โดยกระทรวงกลาโหมของเรากำลังจะทำก็คือการส่งคลิปวิดีโอนี้ พร้อมกับหลักฐานทั้งหมดที่เรามีไปให้กับองค์กรระดับโลกที่ชื่อว่า คณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วไอ้คณะกรรมการที่ว่านี้มันคืออะไรกัน พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ อนุสัญญาออตตาวาก็คือสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ที่ว่าโดยการห้ามใช้ ห้ามผลิต ห้ามเก็บสะสม และห้ามเคลื่อนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเด็ดขาด เป็นกฎกติกาของชาวโลกที่เขาเจริญแล้ว ที่เขาตกลงกันว่าจะไม่ใช้อาวุธแบบโหดร้ายแบบนี้อีกต่อไป การที่เราส่งหลักฐานไปที่นี่ มันก็เหมือนกับเราไปฟ้องกรรมการใหญ่เลยครับว่า เฮ้เฮ้เฮ้นี่ไง ดูสิ กัมพูชากำลังทำผิดกติการะดับโลกอย่างชัดเจนนะ เขากำลังละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมอย่างร้ายแรง และเรามีหลักฐานอยู่ในมือ แต่นี่เป็นแค่ก้าวแรกนะครับ เป็นการเปิดประตูให้ชาวโลกได้เห็นความจริง แต่ก้าวที่เด็ดขาดและสะใจคนไทยที่สุดมันกำลังจะตามมาครับ เพราะว่าในสภาของเราเองก็มีนักการเมืองออกมาเสนอแนวทางที่เฉียบขาดกว่านั้นอีก นั่นก็คือการสนับสนุนให้รัฐบาลไทย เดินหน้าฟ้องร้องสมเด็จฮุนเซน และลูกชายของเขาฮุนมาเนตโดยตรงเลยครับ ต่อศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า ICC นั่นเองครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ นี่คือการฟ้องร้องในฐานะอาชญากรสงคราม ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่สุดในกฎหมายระหว่างประเทศแล้ว มันหมายความว่าเราไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำพลการของทหารตัวเล็กๆ แค่คนเดียวอีกต่อไป แต่เรากำลังจะบอกกับชาวโลกว่า เราเชื่อว่าการกระทำที่โหดเหี้ยมและไร้มนุษยธรรมทั้งหมดนี้ มันมีคนสั่งการอยู่เบื้องหลัง และคนคนนั้นก็คือนั่งอยู่บนยอดสุดของอำนาจในกัมพูชานั่นเอง นี่คือการเปลี่ยนเกมอย่างสิ้นเชิงนะครับ จากเดิมที่เราอาจจะเคยตอบโต้กันไปมาตามแนวชายแดน แต่ครั้งนี้เรากำลังจะลากตัวคนสั่งการไปยืนต่อหน้าผู้พิพากษาในเวทีโลก ให้เขาได้ตอบคำถามกับประชาคมโลกด้วยตัวเองว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ทีนี้พอเราเดินเกมรุกในเวทีโลกแบบนี้ แน่นอนครับว่าฝ่ายกัมพูชาก็ต้องออกมาตอบโต้ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าคำตอบโต้ของเขา มันกลับยิ่งตอกย้ำว่าหลักฐานของเรามันจริงแท้แค่ไหน เขาออกมาบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นละครที่ประเทศไทยจัดฉากขึ้นมา ฮะ เขาบอกว่าทหารในคลิปน่ะเป็นแค่นักแสดงที่ฝ่ายไทยจ้างมา พอผมได้ยินแบบนี้แล้วก็ได้แต่ส่ายหัวเลยครับ มันเป็นคำแก้ตัวที่ สิ้นไร้หมายตอกมากๆ เป็นมุกเดิมๆที่เขาเคยใช้มาตลอดเวลาที่จนมุมด้วยความจริง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมาก เพราะมันทำให้เราได้ขบคิดกันต่อไปว่า ละครที่ไหนกันครับ ที่จะใช้ทหารจริงมาแสดง ละครที่ไหนกันที่จะลงทุนใช้ทุ่นระเบิดสังหารของจริงมาเข้าฉาก และที่สำคัญที่สุด ละครที่ไหนกันที่จะทิ้งหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือ เอาไว้ให้ฝ่ายตรงข้ามเก็บไปกู้ข้อมูลกลับมาได้แบบนี้ เห็นไหมครับว่าคำโกหกของเขา มันมีแต่จะทำให้ตัวเองดูแย่ลงไปอีก เขาพยายามจะสู้ด้วยน้ำลาย แต่เรากำลังสู้ด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน มันคนละชั้นกันเลยครับ มนต์ขลังของคำโกหกที่เคยใช้ได้ผลในอดีต มันกำลังจะสิ้นสุดลงในยุคนี้แล้ว เพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ทุกอย่างมันตรวจสอบได้ และความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น และความจริงในครั้งนี้มันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้นแบบคามือถือเลยนั่นเองครับ และนี่ก็คือบทสรุปที่คนไทยทุกคนต้องฟังและต้องเข้าใจร่วมกันนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการปะทะกันตามแนวชายแดนอีกต่อไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีของทหาร แต่บัดนี้มันได้กลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศไทยทั้งประเทศไปแล้วครับ การกระทำของรัฐบาลและกองทัพของเราในครั้งนี้ มันคือการประกาศให้โลกทั้งใบได้รู้ว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมถูกรังแก หรือถูกยั่วยุด้วยวิธีการสกปรกแบบนี้อีกต่อไป เราจะปกป้องอธิปไตยของเรา และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะปกป้องชีวิตของคนของเรา ด้วยทุกวิถีทางที่ชาญฉลาดและสันติที่สุด เราไม่ได้ตอบโต้ด้วยการส่งทหารเข้าไปประจันบาน เราไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่เรากำลังตอบโต้ด้วยสติปัญญา ด้วยมันสมอง ด้วยการใช้กฎหมายระหว่างประเทศให้เป็นประโยชน์ นี่คือการต่อสู้ในรูปแบบของคนในศตวรรษที่ 21 แล้วครับ คือการต่อสู้กันด้วยข้อมูลและหลักฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดในเกมนี้ครับ เกมนี้มันจึงใหญ่กว่าแค่เอาชนะคะคานกันตามชายแดน แต่มันคือการสร้างบรรทัดฐานใหม่ ให้กับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้เลยก็ว่าได้ มันคือการส่งสัญญาณเตือนไปถึงใครก็ตาม ที่คิดจะใช้วิธีการรุนแรง หรือวิธีการใต้ดินที่ไร้มนุษยธรรมว่า คุณจะทำแบบเดิมๆต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะถ้าคุณทำคุณจะไม่ได้ตอบคำถามแค่กับประเทศไทย แต่คุณจะต้องลุกขึ้นไปตอบคำถามกับประชาคมโลกทั้งใบ และพร้อมที่จะรับผลที่จะตามมาด้วย ดังนั้นหลักฐานที่อยู่ในมือถือเครื่องนั้น มันจึงไม่ใช่แค่คลิปวิดีโอธรรมดาธรรมดา แต่มันได้กลายมาเป็นอาวุธทางปัญญาที่ทรงพลังที่สุดของเรา ในการต่อสู้กับความอยุติธรรม และความจริงที่ถูกบิดเบือน มันคือเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าในท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าอำนาจมืดจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ไม่สามารถเอาชนะพลังของความจริงไปได้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ชมทุกคนลองขบคิดกันตามดูนะครับว่า เกมการทูตและกฎหมายที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของชาติ และชีวิตของพี่น้องทหารไทยเราทุกคนในครั้งนี้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าจุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ เพราะนี่คือเรื่องของเราทุกคน สำหรับวันนี้ สรุปสั้น สวัสดีครับ